สำหรับอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ วันนี้เรามีออก paper นะซึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยเรายังมองเป็น ยังไม่ได้มองดีนะครับคือยังมองเป็น neutral อยู่สำหรับ sector นี้นะครับเพราะว่าหลักๆคือ เอ่อ outlook กำไรในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นัก นะครับถึงแม้ว่าใน คิว สี่ เนี่ย เอ่อเรามองว่ากำไรส่วนใหญ่จะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้เมื่อเทียบกับ คิว สาม นะครับเพราะว่า คิว สาม นี่ก็ถือว่าโดนเป็นหนักอยู่เพราะว่าเงินบาทแข็งตัวมาค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ใน คิว สี่ เนี่ย ก็มีการอ่อนตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ กว่าๆก็ยังไม่ได้อ่อนเท่าไหร่แต่ว่าดีกว่า คิว สาม เยอะนะครับเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะมาช่วยให้ Margin กลับมาสู่ระดับ ที่เรียกว่าปกติได้มากขึ้นนะครับในขณะที่รายได้เนี่ยของแต่ละตัวก็ ดูภาพเหมือนจะทรงๆตัวถึงบวกลบนิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้น Net ออกมาที่ Bottom Line แล้วมันควรจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับ คิว สาม นะครับอันนี้คือภาพระยะสั้น ส่วนในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมคิดว่าหลังจากที่อัปเดตมากับหลายๆบริษัทเนี่ย ดูเหมือนจะมองปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ปีหน้าก็ปีนี้แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ดูเหมือนว่าจะมองดีขึ้นมากกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับใน แง่ของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Demand หรือว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนในการผลิตก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ imply ได้ว่าตัวกำไรในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับก็ดูมีโอกาสที่จะเติบโตได้เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาที่เจอปัญหาไปหลายเรื่องไม่ว่าจะเรื่องปัญหาเรื่องต้นทุนปัญหาเรื่อง Demand หาย อะไรแบบนี้นะครับปัญหาเรื่องค่าเงินที่มากด ตัวของอัตรากำไรด้วยนะครับ ซึ่ง Outlook ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ย ขอแบ่งออกเป็นสองส่วนคือตอนนี้มันค่อนข้างชัดว่ามันเป็น K ขาบนกับ K ขาล่างนะครับโดยตัว K ขาบนเนี่ยก็คือผู้ชนะในกลุ่มเรายังมองว่าจะยังชนะต่อ นะครับซึ่งก็ ก็คงจะรู้แหละว่ามันก็คือตัว Delta นะครับที่ว่ามี exposure ไปที่ บริษัท Tech ในระดับ global นะครับอย่างพวก Amazon Microsoft Google Meta อะไรพวกนี้นะครับซึ่งในช่วงปี สองสี่ ที่ผ่านมาพวกนี้ก็ลง CAPEX กันอย่าง แน่นหนานะครับแล้วก็คาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็จะยังโตต่อได้นะครับ เอ่อซึ่งเราก็เลยมองว่า Top Line ของทางฝั่ง Delta เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังโตได้ดีโดยเฉพาะใน Segment ที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับแต่ว่า Segment อื่นเนี่ยก็อาจจะมีตัวที่เอ่อต้องระวังบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ Net ๆแล้วก็ยังมองเป็นบวกอยู่ดีนะครับ ตัวของ อุตสาหกรรมยานยนต์ก็อาจจะเป็นตัวที่น่าเป็นห่วงหน่อยเพราะว่าในปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแย่ นะครับโดน เอ่อเรื่องดอกเบี้ยที่สูงแล้วก็เรื่องการแข่งขันที่รุนแรงนะครับแต่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเริ่มลงแล้วเพราะฉะนั้นคนจะไปกู้ซื้อรถอย่างเงี้ยก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เอ่อเรื่อง อี วี ก็ยังเป็น เรียกได้ว่า เอ่อตัวที่มากระทบอยู่เพราะว่า อี วี จากจีนก็แข่งขันค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกินนะครับแต่ว่าคิดว่าจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่แข่งกันไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ่อ อี วี จีนก่อนหน้านี้ก็มีหลายแบรนด์ใช่ไหมแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่เป็นผู้ชนะมันก็จะ ขึ้นมาแบบสมมุติ Top ไฟว์ แล้วก็ตัวอื่นๆที่ทำ scale ไม่ได้เนี่ยก็น่าจะ consolidate ก็คืออาจจะล้มหายตายจากกันไป Industry ก็น่าจะ consolidate มากขึ้นนะครับแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยก็มีการปรับขึ้นภาษีกับ อี วี ที่ export ออกมาจากจีนไปเข้ายุโรปด้วยซึ่งยุโรปก็เป็นตลาด export ที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขึ้นภาษีมาในช่วง
อืม
November ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็น ยอด export รถของจีนเนี่ย ปรับตัวลดลงไปพอสมควรนะครับเป็นเดือนแรกหลังจากที่โตติดต่อกันมาค่อนข้างจะนานก็เลยคิดว่าพวกรถยนต์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปหรือว่าแบรนด์ตะวันตกอะไรพวกนี้ก็อาจจะกลับมามี เอ่อเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องพวกสมาร์ตโฟน พี ซี อันนี้ก็คิดว่าน่าจะโตแบบ เอ่อ Low Single Digit แบบ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีเรื่องของเอ่อ เอ ไอ สมาร์ตโฟนแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็จะมีเรื่องการอัปเกรดมาใช้ Windows สิบเอ็ด ของพวก บริษัทนะครับเพราะว่า Windows สิบ มันจะยุติการ service ช่วงปลายปีนี้นะครับก็อาจจะมาเป็นตัวช่วยที่ทำให้มีการเปลี่ยนพวก พี ซี มากขึ้นนะครับ เอ่อจะมีอีกสองเรื่องที่น่าเป็นปัจจัยบวกหนึ่งก็คือเรื่อง Trade War เนี่ยผมคิดว่า พอทรัมป์มาภาพก็จะเป็นเหมือนช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับที่ เอ่อ Export ไปที่ ยู เอส เนี่ย
อืม
ยู เอส Import เนี่ยมันก็จะ shift จากที่ก่อนหน้านี้นำเข้าจากจีนเยอะนะครับก็จะลดตรงนั้นลงไปแล้วก็มานำเข้าจากไทยจากไต้หวันจากเวียดนามมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพที่เห็นได้ค่อนข้างชัดในช่วง ปีตั้งแต่ หนึ่งแปด เป็นต้นมานะครับ คิดว่ารอบนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าอเมริกาก็ขู่ว่าจะขึ้นภาษีแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บนสินค้าจีนแต่ว่าทำทำได้จริงเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่า เอ่อคิดว่าภาพก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าคิดภาพเราเป็นผู้ประกอบการที่สมมุติลงทุนอยู่ในประเทศจีนมีโรงงานอยู่อย่างเงี้ยก็ มันก็ย้ายออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงตรงนั้นดีกว่านะครับก็จะเห็นว่าพวกเงินลงทุนที่จะมาลงทุนในไทยนะครับผ่าน บี โอ ไอ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใน sector พวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวก auto อะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะ เอ่อ avoid เรื่องเกี่ยวกับ Trade War ตรงนั้นออกมานะครับ เอ่อเรื่องที่จะเป็น driver อีกสองเรื่องก็คือหนึ่งคือ เรื่องของดอกเบี้ยที่น่าจะปรับตัวลดลงนะครับซึ่งทางเฟดเนี่ยเรามองว่าน่าจะปรับประมาณ สองถึงสาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ นะ ก็เงินบาทปีนี้ก็มองว่าน่าจะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับความจริงก็ทรงๆแหละแต่ว่าถ้านับจาก ณปัจจุบันที่เรายืนอยู่เนี่ยมองว่าน่าจะอ่อนลงนะครับ เอ่อ อีกสองตัวที่น่าจะเป็น upside ได้คือเรื่องของ cost นะครับก็จะมีเรื่องของค่าไฟที่เมื่อวานนี้ก็ มีการ จะมีการพิจารณาเพื่อลดค่าไฟลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อพวก manufacturing แน่นอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพวกราคา energy นะครับที่ปัจจุบันราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงมาแล้วแล้วก็เราคิดว่าภายใต้การบริหารของทรัมป์เนี่ย คือปกติเขาจะไม่ชอบให้ เอ่อพวกราคาพลังงานสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นว่า
อืม
เอ่อ การที่ราคาพลังงานต่ำเนี่ยก็จะมาช่วยเรื่องของ พวก cost ในการผลิตของกลุ่มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ Recommendation ของเราเนี่ยตอนนี้มองเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องของ Timing Timing เนี่ยเรามองว่าถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อหลังไตรมาสสอง นะครับเพราะว่าณจุดนี้ไปถึงไตรมาสสองเนี่ยดูมีปัจจัยมากระทบพอสมควรแล้วก็ Earning Outlook ในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้าดู ไม่ค่อยจะมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ Delta ก็จะมีเรื่อง Minimum Tax Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามากระทบด้วย นะครับในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยก็คิดว่า Revenue ก็คง น่าจะโตได้แบบจำกัด นะแต่ว่าหลังไตรมาสสองเป็นต้นไปน่าจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายกำลังการผลิตของ เค ซี ที่จะทำให้ Top Line โตได้นะครับ
อืม
ตัว ฮาน่าเอส
ครับ
วี ไอ ที่น่าจะได้รับออเดอร์เพิ่มขึ้นจากลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ นะแล้วก็ณจุดนี้ไปจนถึง คิว สอง ถ้าราคาปรับตัวลงมาจนถึงจุดที่ให้ Return เยอะๆ นะครับเรามองว่าก็อาจจะไม่ต้องรอถึงหลัง คิว สอง ก็อาจจะเข้าไป เริ่มทยอยสะสมได้นะครับเช่นถ้า Delta ลงมาประมาณเก้าสิบบาท ถ้า เค ซี ฮาน่า ลงไปประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับซึ่งซึ่งเป็น ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตคือ ลบสอง เอส ดี แล้ว นะครับ เอส วี ไอ ก็ประมาณสักหกบาทกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับเรามองว่า ช่วงระยะนี้ไปจนถึง คิว สอง เนี่ยถ้ามีช็อตที่ราคาถูก take ลงมาจนถึงจุดนั้นก็อาจจะเริ่มน่าสนใจที่จะเข้าไปเก็บแต่ว่าถ้ามันยังยืนอยู่แบบ ตรงนี้ ไม่ได้ลงนะครับก็มองว่าค่อยไปซื้อหลัง คิว สอง ก็ได้ นะครับ ก็สำหรับ Top Pick เอ่อความจริงเรายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับ sector นี้นะครับแต่ว่าเอ่อตัวที่ดูพอจะมี
อืม
upside เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว เค ซี นะครับเพราะว่า ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ เค ซี ก็เป็นบริษัทที่ มีเรื่องการทำพวก Cost Saving ชัดเจนที่สุดในแต่ละตัวซึ่งใน สถานการณ์ที่เป็น K ขาล่างนะครับแบบ ฮาน่า เค ซี เอ เอส วี ไอ อย่างเงี้ยถ้าเราไม่นับรวม Delta ที่เป็น K ขาบนนะครับสามตัวนี้เราคิดว่า เค ซี มีการทำพวก Cost Saving แบบจริงจังที่สุด แล้วก็มีแผนที่ชัดเจนที่สุดในการทำนะครับก็เลยคิดว่าในช่วงที่ Revenue โตได้อย่างจำกัดแบบนี้เนี่ย ก็ตัวที่สามารถลด Cost ได้ก็มีภาษีดีกว่าที่กำไรมันจะโตได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ sector อิเล็กทรอนิกส์
โอเค ได้ครับ ก็เป็นตาม segment เนาะทันเนาะ ตัว เอ ไอ ก็ไปของเขา ส่วน ส่วน auto ลุ้น bottom ถูกไหม แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟน แล็ปท็อป พี ซี ก็อาจจะต้องรออีกทีนึงว่าจะมีตัว เอ ไอ เข้ามาเร่งได้หรือเปล่าเนาะ อืม ทันทันเมื่อ เมื่อ เมื่อกี้พี่อาจจะไม่ทันนิดนึงไอ้ตรงที่ว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันก่อน คิว สอง แล้วราคามัน dip เนี่ย แต่ละตัวนี่มัน กรอบเท่าไหร่บ้างนะ อีกรออีก recap อีกทีได้ไหม
ได้ครับก็คือปัจจุบันเนี่ย
อืม
Delta มันเทรดอยู่ประมาณบวกหนึ่ง standard deviation นะ
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติเราดู เอ่อพี่ลองไปดูหน้าสามสิบ
โอเค อ่า โอเค
อ่ะจะเห็นว่ามันจะมีประมาณสองช่วงนะครับที่เอ่อ พี อี มันถูก derate กลับมาที่ประมาณสัก ลบ ศูนย์จุดห้า standard deviation คือลงมาต่ำ mean ว่างั้นเถอะ
อืม
ซึ่งสองช่วงนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหนึ่งคือว่ามีหลุดเซ็ตห้าสิบมารอบหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
อืม โอเค
รอบที่สองคือว่ากำไรมันไม่โต Q on Q แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนั้น Data Center มันเริ่มชะลอตัว ช่วงปีสองพันยี่สิบสาม
ครับ
นะซึ่งสมมติมาเทียบกับรอบนี้รอบนี้เกิดอะไรขึ้นหนึ่งคือว่า Delta ติด Cash Balance ไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าติดอีกรอบหนึ่งมีโอกาสที่จะหลุดเซ็ตห้าสิบเพราะฉะนั้นเราคิดว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าก่อนหน้านี้ ที่ในช่วงแบบ
อืม
สองสาม เดือนก่อนหน้านี้ที่ขึ้นไปแรงๆนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง พอถ้าขึ้นแรงก็ติดแล้วก็จะหลุดเซ็ตห้าสิบ
ครับ
อ่าสองคือว่าพอมีเรื่อง global minimum tax rate ที่จะมาใช้ตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ย เอ่อปัจจุบัน Delta จ่ายอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า ถ้าขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยหมายถึงว่า เอ่อกำไร bottom line เนี่ยมันจะหายไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า core operation จริงๆกำไรมันโตได้ แบบ สิบ สมมติ let's say สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พอโดนเรื่อง tax ตรงนี้ไปมันจะทำให้ bottom line แทบจะไม่โตเลย
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่ามันมีความเสี่ยงที่ภาพมันจะไปซ้ำช่วงก่อนหน้านี้
ครับ
ที่
อืม
เกิดขึ้นแล้ว valuation มันอาจจะถูก derate ลงมาถ้า
อืม
คือมันเป็นปกติของหุ้นที่ พี อี แพงนะครับเพราะว่า พี อีแพงความคาดหวังก็สูงแล้วถ้าหุ้นมันเริ่มแบบกำไรลดลง
อืม
Q on Q เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะโดน take ลงมาก่อนบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติไตรมาสนี้ไม่โตเราก็ขายออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปรอซื้อตอนช่วงที่มันจะกลับมาโตก็ได้เพราะว่า
อืม
พี อี มันสูงนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะรอย่อลงมาถึงช่วงประมาณสัก ลบ ศูนย์จุดห้า ถึงช่วงค่าเฉลี่ยก็ประมาณสัก เก้าสิบถึงร้อยหนึ่งประมาณนั้น นะครับแต่จะลงไปถึงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราแค่บอกว่าถ้าลงไปถึงก็น่าสนใจที่จะเข้าไปซื้อ
อืมโอเค
นะครับส่วนเค
โอเค
ซี ฮาน่า เนี่ยปัจจุบันมันเทรดอยู่ประมาณสัก ลบ หนึ่งจุดห้า Standard Deviation แล้ว นะครับก็จะเห็นว่าช่วงที่แย่ที่สุดมันก็จะลงไปเทรดประมาณลบสอง
อืม
นะครับก็มองว่าณตรงนั้นก็เป็นจุดที่น่าเข้าไปซื้อก็ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ประมาณนั้น
อืมโอเค
ครับส่วน เอส วี ไอ ก็ประมาณสักลบหนึ่ง Standard Deviation เพราะว่าตัวบริษัทไม่ได้มีปัญหา อะไรของมันเอง
อืม
แบบสมมติ เค ซี ฮาน่า เงี้ยมันจะมีปัจจัยเฉพาะตัวที่มากดดันด้วยแต่ว่า เอส วี ไอ มันแค่ตามอุตสาหกรรมว่าเอออุตสาหกรรมมันก็ ก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าตัวมันเองก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ทำให้มันแย่กว่าอุตสาหกรรมนะครับก็มองแถวๆแบบหกบาทนิดๆอะไรประมาณนั้นครับ
โอเคได้ครับก็ครบถ้วนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทันมากเลยครับ